สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีธนูประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช 2564 ถ้าท่านใดนะคะที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองอยู่ที่ราศีอะไร ก็ส่งวันเดือนปีเกิด และที่สำคัญนะคะต้องส่งเวลาเกิดมาให้จิลาจิลาก็จะผูกดวงวางลัคนาให้นะคะ ความแม่นยำก็จะมีมากกว่าค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีธนูมีดาวพระพุธค่ะโคจรมาได้ตำแหน่งมหาอุดและตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพการงานจะส่งผลดีอย่างไรนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียด จิลาก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามช่อง Jirarphar Channel ด้วยค่ะ จุดแรกที่เราจะมาดูเลยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ คือคนราศีธนูนะคะ มีดาวพระพฤหัสก็คือเลข 5 นี้เป็นดาวประจำตัวค่ะ ในช่วง ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 64 นี้มาแล้วนะคะ เป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ คนราศีธนูก็มักจะเกี่ยวข้องกับคนรอบข้าง คนจำนวนมากๆ มาจากต่างถิ่นต่างแดนมาจากหลายพ่อพันแม่อะไรทำนองนี้นะคะ คนราศีธนูช่วงนี้ก็อาจจะมีการติดต่อ จริงๆ ดาวดวงนี้เข้ามาตรงจุดนี้ก็หมายถึงการติดต่อสื่อสารกันไปมาหาสู่กันแต่ช่วงนี้ใช่ไหมคะ เป็นช่วงของโควิด เพราะฉะนั้นการไปมาหาสู่กันก็จะมีปัญหา ตั้งแต่นะคะ การมีปัญหาเช่นนี้นะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 63 มาแล้วนะคะ ส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ดาวดวงนี้นะคะ ก็หมายถึงในเมื่อการเดินทางไปหากันหรือติดต่อโดยการ พบปะเจอกันนั้นอาจจะเป็นเรื่องยากเพราะมันติดสถานการณ์โควิดเพราะฉะนั้นคนชาวราศีธนูก็อาจจะมีการใช้โทรศัพท์ การใช้ไลน์ การใช้ซูมอะไรในการ ติดต่อสื่อสารนะคะ เพราะจุดนี้หมายถึงคนราศีธนูเนี่ยอาจจะเป็น นายหน้าตัวแทนหรือนายหน้าซื้อมาขายไปก็ได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่จิลากล่าวมา แต่ช่วงนี้อาจจะมีปัญหานะคะ จุดเด่นๆของ คลิปนี้เลยนะคะสำหรับคนราศีธนูก็คือเรื่องการงานค่ะ ในภพการงานของชาวราศีธนูนะคะ ก็คือดาวพระพุธค่ะ ดาวพระพุธโคจรมาเข้าตรงจุดนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 29 ตุลาคม ดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดและตำแหน่งเกษตรนะคะ เกษตรก็หมายถึงว่าความอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น คนราศีธนูในช่วงเดือนกันยายนนี้มีการงานที่มั่นคง และได้ตำแหน่งมหาอุดอีกใช่ไหมคะ ก็หมายถึงว่าการงานได้ตำแหน่งที่สูงเด่นค่ะ ดาวดวงนี้นะคะ หมายถึงการใช้คำพูด การซื้อมาขายไป ประชาสัมพันธ์ นักบัญชี ครูก็ได้นะคะ ครูที่สอนหนังสือ เพราะจากตรงจุดนี้ที่จิลาบอกตั้งแต่ต้นก็คือนะคะดาวพระพุธนี้อาจจะเป็นคุณครูก็ได้ค่ะ คุณครูนะคะมีการสื่อสารกับเด็กๆโดยการใช้เทคโนโลยีต่างๆเห็นไหมคะอาจจะใช้ซูมในการสอนเด็ก อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงการสื่อสารอย่างที่จีราบอกตั้งแต่ต้นๆมีปัญหามาตั้งแต่ เดือนกันยาปี63แล้ว แต่ในเดือนกันยายนนี้ ดาวพระพุธดวงนี้นะคะ อาจจะหมายการสอนของคุณครูก็ได้ค่ะหรือหมายถึงการซื้อมาขายไปก็เป็นไปได้นะคะหรือหมายถึงการค้าขายเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้ค่ะใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารนะคะก็จะเป็นผลดีมากๆเลยนะคะต่อคนราศีธนูในช่วงของเดือนกันยายนนี้ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะดาวพระพุธดวงนี้ก็หมายถึงนะคะ หุ้นส่วนคู่ครองหรือบริษัทที่คนราศีธนูไปทำงานด้วยก็ได้นะคะ มาได้ตำแหน่งมหาอุดก็หมายความว่า บริษัท ร้านค้าหรือคู่ครองของคนราศีธนูมีเกณฑ์ได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือมีความมั่นคงขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ มีดาวพระอังคารค่ะอยู่ตรง ภพการงานของคนราศีธนูด้วยดาวพระอังคารนี้นะคะเป็นดาวศัตรูกับดาวพระพุธก็คือเป็นศัตรูกับการงานเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปเช่นนี้หรือเกี่ยวกับการใช้คำพูด หรือเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนหนังสือเด็กๆก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะดาวอังคารดวงนี้ก็มาจากคำว่าปุตตะกับวินาศการสอนเด็กๆช่วงนี้ก็อาจจะมีการขัดแย้งบ้างหรือมีความไม่พึงพอใจบ้าง หรือ บางท่านนะคะอาจจะซื้อมาขายไปหรือเกี่ยวกับ งานทางด้านบัญชีก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารต่างๆหรือธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นอาจจะมีความขัดแย้งกันก็ให้ระมัดระวังในเรื่องคำพูดและเอกสารสัญญานะคะดูให้ดีๆตรงจุดนี้ด้วยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะจะอ่านความหมายออกอีกแบบหนึ่งก็คือว่าดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะหมายถึงเรื่องบ้านเรื่องรถหรือเรื่องญาติผู้ใหญ่ค่ะ ช่วงตั้งแต่เดือนมีนาคมปี64นี้มาแล้วนะคะยาวมาเลยค่ะจนถึงวันที่28กันยายน หมายความว่า ช่วงระยะเวลาที่จิลากล่าวมาคือมีนาคมไปจนถึงวันที่28กันยายนเดือนนี้นะคะ อาจจะหมายถึงเรื่องบ้านเรื่องรถ ที่มีเกณฑ์การผ่อน เกี่ยวกับสถาบันการเงิน ก็มีการมาเจรจาพูดคุยกันนะคะ แต่การเจรจานี้ก็มีปัญหามีอุปสรรคมากมายก่ายกองหรือหมายถึงญาติพี่น้องก็มาคุยมาเจรจาเรื่อง เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะก็มีปัญหายังติดติดขัดขัดอยู่นะคะแต่หลังจากเดือนกันยายนวันที่ 29 กันยายนเดือนนี้นะคะไปเลยไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะจะลงมาที่ภพการเงินก็หมายความว่านะคะช่วงระยะเวลาที่จีรากล่าวมานี้ ก็จะมีปัญหาใช่ไหมคะเรื่องบ้านเรื่องรถหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องมาคุยเรื่องให้ช่วยในเรื่อง เหล่านี้เป็นไปได้ค่ะหรือญาติพี่น้องอาจจะมาขอหยิบยืมเงินเพื่อไปแก้ปัญหาตรงจุดนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปเราก็มาดูเรื่องการเงินนะคะในภพการเงินของคนราศีธนูมีดาวพระเสาร์ค่ะโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีดาวดวงนี้นะคะอีก30ปีนะคะเขาถึงจะเข้ามาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะช่วงนี้นะคะก็ที่ดาวพระเสาร์มาอยู่ตรงจุดนี้ถ้าคนราศีธนูนะคะหาช่องทางที่ถูกนะคะแล้วมีความขยันอดทนท่านสามารถนะคะตั้งหลักปักฐานความมั่นคงของชีวิตได้เลยทีเดียวค่ะเพราะดาวดวงนี้นะคะเขาเข้ามาตั้งแต่วันที่5ธันวาคมปี63นะคะเขาอยู่ยาวไปเลยค่ะจนถึงต้นปี66เขาอยู่ตรงนี้ถึง2ปีครึ่งเลยนะคะเป็นช่วงจังหวะดีๆมากเลยสำหรับคนราศีธนูค่ะแต่ในเดือนกันยายนนี้นะคะดาวดวงนี้ค่ะโคจรถอยหลังก็หมายความว่าช่วงเดือนกันยายนนี้การเงินอาจจะมีการเลทล่าช้าไปบ้างนะคะแต่ก็ หลังจากวันที่30กันยายนไปแล้วทุกอย่างเขาก็กลับไปเหมือนเดิมค่ะเดินปกติค่ะแต่เดือนกันยายนนี้ยังไงก็บริหารเรื่องการเงินให้ดีๆนะคะก็ควรจะระวังในเรื่องที่จิราบอกก็หมายถึงว่า อาจจะมีญาติผู้ใหญ่นะคะมาขอหยิบยืมเงินไปจ่ายในเรื่องของ ญาติพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเกี่ยวกับบ้านหรือเกี่ยวกับรถอะไรทำนองนี้ค่ะนะคะหรือ คนราศีธนูที่มีปัญหาเรื่องรถเรื่องบ้านก็จะมีเกณฑ์การจ่ายเงินในช่วงของเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็มาดูนะคะในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ มีดาวคู่ครองเป็นดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธในช่วงเดือนกันยายนนี้ยังได้ตำแหน่งมหาอุดและเกษตรเช่นกันเพราะฉะนั้น คู่ครองของคนราศีธนู การงานมั่นคงและตำแหน่งที่สูงเด่นค่ะ ถือว่าความรักยังดีเด่นนะคะเพราะดาวพระศุกร์ ยังมาได้ตำแหน่งนะคะเป็นเกษตรอยู่ในภพของลาภะความรักก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูอีกดาวดวงหนึ่งนะคะคือดาวพระศุกร์ค่ะโคจรมาได้ตำแหน่งนะคะเกษตรนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ดาวดวงนี้นะคะส่งผล หมายความว่า จากจุดที่ มีปัญหาต่างๆนี่นะคะที่คนราศีธนู มีอาชีพดั้งเดิมนะคะที่ทำมาแล้วช่วงที่มันมีปัญหานี้ค่ะ ส่งผลมาในเดือนกันยายนนี้นะคะดาวดวงนี้มาได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นจากจุดที่มีปัญหานี่เองถ้าคนราศีธนูนะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเราไม่ยึดติดในอาชีพเดิมๆถูกไหมคะเราเปลี่ยนแปลงค่ะไปขายนะคะเรื่องอาหารการกินเรื่องเสื้อผ้าเรื่องของสวยๆงามๆเห็นไหมคะดาวพระพุธนี้ก็หมายถึงเห็นไหมการค้าขายก็ได้ค่ะโดยใช้เทคโนโลยีก็หมายความว่าใช้หลักของการออนไลน์ใช้หลักของโทรศัพท์ใช้หลักของการติดต่อสื่อสารเข้ามาช่วยนะคะบางคนอาจจะซื้อมาขายไปเกี่ยวกับของสวยๆงามๆเกี่ยวกับอาหารการกินก็ใช้เทคโนโลยีเข้าไปอย่างอาหารการกินก็ใช้ในการส่งไปถึงมือผู้บริโภคอาจจะใช้ LINE MAN Grab Foodpanda อะไรทำนองนี้นะคะตรงจุดนี้ที่จีรามองเห็นจีราก็อยากจะแนะนำให้คนราศีธนูลองเปลี่ยนมุมมองนะคะเผื่อท่านผู้ชมบางท่านอาจจะมีไอเดียหรือความคิดต่างๆเหล่านี้ก็สามารถเอามาทำตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ให้คนราศีธนูระวังเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้โรคลมในท้องนะคะและโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนเป็นต้นไปก็ให้ระวังอุบัติเหตุนะคะจะเดินจะเหินอะไรก็ให้ระมัดระวังอาจจะหกล้มหัวแตกเลือดออกของมีคมตะปู กินปลาก็ระวังก้างจะติดคอปวดฟันถอนฟันนะคะจะทานอาหารก็ให้มีสติไม่งั้นก็กัดลิ้นกัดปากอะไรทำนองนี้ค่ะนะคะทุกอย่างก็ขอให้เรามีสติก็จะผ่านพ้นทุกๆอย่างไปได้นะคะ จากการพยากรณ์ก็พอจะสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวราศีธนูในเดือนกันยายนนี้ในเรื่องของการงานดีเด่นค่ะขอให้ท่านนะคะเลือกงานให้ถูกนะคะแล้วก็มีความขยันอดทนท่านก็จะประสบความสำเร็จต่างๆในวิกฤตย่อมมีโอกาสนะคะถ้าคนที่มองเห็นก่อนคนนั้นก็จะเป็นคนที่ชนะค่ะ ขอให้ชาวราศีธนูนะคะโชคดีนะคะในเรื่องของการงานค่ะ จากคำพยากรณ์ที่จบลงไปแล้วนั้นนะคะจิราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ